สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพง เบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน สบายดียามเที่ยงๆ พี่น้อง พบพ้อกับซ่องพ่อน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้อง ปาดโธ่ ข่าแม่น้องมินพี่น้องปลูกไว้มึงดู ท่วมหลังห้องน้ำเลย โพดโพว่างาม สูงขนาด งามก็งาม แดดแจ่มพี่น้องมื้อนี้ ไฟกะดับ โอ้ย จะแม่นฮ้อนพี่น้อง เมฆก็มีน้อยๆ ครับ เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดอยู่ สามฤดูคือพี่น้องว่าแหละเนาะ ในมื้อหนึ่ง <laughs> บางเทื่อก็มีฝนตก บางเทื่อก็ฮ้อน บางเทื่อก็แดด บางเทื่อก็ลมอีก กินข้าวเที่ยงพี่น้องมื้อนี้ เฒ่าแม่เพิ่นหมกฮวกแต่เช้าพุ้นแหละ เบิ่งๆ มาไขเบิ่งก่อน หมกฮวก หมกฮวกเพิ่นว่า เบิ่งๆ พี่น้อง เบิ่ง หาถ้วยก่อน หาถ้วยใส่หมกฮวกก่อน เนี่ย หมกฮวก เบิ่งๆ แกะก่อน ไผก็แม่เอามาให้หมกฮวกนะ ป้านุ้ย ปาด พี่น้องเอ้ย โอ้ย หมกฮวก หมกฮวก แขนเสาเงาเลย ลึบ ปาด ตัวพี่น้อง ฮวก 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 แซ่บแน่นอน แล้วเรียบร้อยพี่น้อง หมกฮวก ปิ้งไก่กันยังตอนหนึ่ง ตำหน่อไม้ส้มพี่น้อง ผักกะบ่มีหยังหลาย มีหมากกระถินแก่พี่น้องเอ้ย กินกับตำหน่อไม้ส้ม เด้อพี่น้องมาเด้อ เบิดสุขุสุคน กินข้าวเที่ยงนำกัน แซ่บแน่นอนมื้อนี้ กินกับเฒ่าแม่สองคนคือเก่า
ปิ้งเบิดยังอยู่
มาเด้อพี่น้อง
เปิดแล้ว กินข้าวนำกันพี่น้อง หมกฮวก ลูกสาวใหญ่เอามาให้ แม่ไข่นุ้ย
สบายดีพี่น้อง
แล้วก็มีปิ้งไก่ แล้วตำหน่อไม้ส้ม ได้ไปเอาหมากกระถินมากินกับ
กินกับตำหน่อไม้ส้ม หมกฮวก แขนเสาเงาพี่น้องเอ้ย จะหมกใส่ผักนางตู่แม่ ผักคุณตู่พี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องมาเด้อ
แล้วก็ใส่ส้มติ้ว
เที่ยงกว่าๆ แล้วจักสิหิวข้าว
เที่ยงแล้วเพลแต่แม่ยังอยู่หม่องสิเบ็ด ได้ว่าเพลนะ
เอาแม่ก็ไปซื้อข้าวก็มาพี่น้องเอ้ย ได้แล้วแม่
ได้ก็บ่หลาย ได้ไปให้ดอง ขาว แล้วเพิ่นกินแซ่บแน่
หน่อไม้ส้ม ไป
ต้องมาเจ้าพาไปกิน
เดือนยังไม่เดือน
เดือน 8
ไปบ่ยังได้กินฮวกเฉยเนาะ
แต่แม่นว่าเพิ่นเอาอันเดือน 9
แบบที่สองบ่เนี่ย
แบบที่สอง
แบบสองหนพี่น้องเอ้ย
แบบสองหน
ฝนก็บ่ค่อยเอื้ออำนวยปานใด
เธอมาเธอบ่
แต่หายังน้อยนะบ่แม่ คือผลดีแท้เนาะ
โอ้ย จะน้ำแกง ขึ้นมาหาสางท่งเลย น้ำนะ
เฮาออกไปเผาก้าเด้ตอน
รอแล้ว มาแดงรับเจ้า
ตอนเฮาอันยังน้อยนะ ประมาณ 10 ปี 9 ปี 10 ปีนี่แหละพี่น้อง ไปเผาก้าหน้าทุ่งหน้าปะนุ่ยนี่ น้ำเต็มทุ่ง ไปหาใส่มองก็ได้ ปลาขาวส่ำ 2 นิ้ว ส่ำ 3 นิ้ว
ได้ได้แต่กี้นะ ไปโต้งแยงแต่กี้นะ เบิกที่เบ็ดคือกูมือ
ชั่วโมงนี้นะ คนก็ โอ้ย จะเป็นไง
โต้งแยงกับตะกี้มันป่าหลายเลย ได้เป็นกระต่าพุ้น
ปลาซิวนะ
ต้องห้องสามห้องนาหั่น ปลาซิวปลาดุกปลาค่อได้เบิด ไปกับข้าวป่าอันแล้วก็ปลาหง ม่วนแท้ๆ ได้
ได้เป็นกระต่าหัวก็
กระต่าบักใหญ่ บางคนก็ไปห้วยน้ำจิ้น นั่นก็ได้ คอยนี่เอาแต่แถวหน้านะ
ห้องแล้วบ่ แขนเศร้าเงาพี่น้องเอ้ย หมกกบ เอ้ย หมกฮวก
เดือน 8 ยังได้กินฮวกอยู่ เจ้าคือจะแม่อยาก ก็คือลายอยู่แล้วเขาคือสองมาหาปลาลาย
อืม
แม่ก็แบ่งกินอันนี้แล้วจังได้ไป
เอาเนี่ย
หมกแล้วก็แบ่งกิน ถ้าปลาพุดเพิ่นก็ได้กินปลา เพิ่นบ่มากินน้ำ แม่ดอนไปที่เบ็ดวันแล้ว กิน
เพิ่นได้หลายบ่ไปดอนวัน
ก็สิพ่อปานกันกับแม่หั่นเนาะ ฝนมาตกมันบ่ได้ มาอยู่ป่าใหญ่ มันบ่เข้ามาขาบเบ็ด
น้ำเต็มพังบ่แม่ ทางลุ่มน้ำลายเยอะ
ล้นตาดนะ
ลายอาดๆบ่
อีกหน่อยเลยเนี่ยมันก็มามันหา ป่าน้อยป่าตัวน้อยกินเอากินเอากับตัวน้อย คือมาทางเทิงป่าตัวใหญ่ นี่ป่าปากน้อย ป่าปากหางเรืองลุงเอา ตามเราแม่นบ่ลุงป่าอยู่นั่น ป่าปากเราอะ
เดี๋ยวหางเหลืองบ่
แบบหางเรืองเราอะ ที่เขาว่าป่าเนี้ยก็ว่าป่ามักล่างมันหางขาวป่ามักล่าง
ทำช่องนิ้วทำมือนี่ก็ได้อยู่บ่
มันทำปมือ ทำช่องนิ้วสามโตว่าวาน
ทางนั้นมีแต่ตัวน้อย
สามโตที่โต ทำสามปมือสามมือ หลายป่านะไม่ให้พระท่านใหญ่ คือหมูปลาซิวนี่มันมา
โอ้
บวเบียบวเบียเป็นหมูเป็นหมู อีกหน่อยเขาเล่นน้ำอยู่ป่าน หัวห้ามนี่ละ เขาก็คิดอยู่เนี่ย
มันมากินเฉย
กินเฉย ไปรักจะดิ มันเนี่ยเบ็ดมันบ่อยากติด ติดแต่มิตรลุด ไล่คุบเอาแถวนั้น ไม่โดนหัว อ้าวหัวอาก้อนนะจนเรามานั่งซ้อมเบิ่ง ได้อยู่เนาะป้า เราไปไล่มองแล้วนะ
มาไล่มอง
เรามาบ้างเบิ่งคลิป ทากเลี้ยงง่วนแถวเทิงนะ สารนอนเรา
ไป
เขาอยู่ตาดเนี่ยอยู่อันพระรานกี่หิน
ไปก็เรียนมา
อันทา
ฮะไอ้ทา
กันมาปังปัง กันที่ห้องใจไปเล่นปากตื่น ก็เลยบอกห้องใช่มัน เป็นทาแม่ดอน
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยคันเฮาแกงก็สิเป็นรสนึงอยู่นี่เนาะ รสชาติแบบนึงอีก
เอาแกงพอได้ชดน้ำ
มกมันก็ แกน
ก็แซ่บไปนิดนึง
แซ่บไปอีกแบบ หอม
ให้กินเจ้าเกลือหมกฮวกปี
เนาะได้กินแต่แกง
แกงได้กินอยู่ จะหาหน้าหันน่ะดูดีดูดีฮวกนะ
เอาเนี้ย
คนวังหนึ่งนี่
กบไข่ของได้เนาะ
หน้าปะป้อนเขาอะไร เขาไปสอนน้ำปะป้อนแล้วก็เรียก
เขาเรียกเนาะ
แล้วมันลูกอีโม
แดดออกมาสองสามมื้อเลยเด้พี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตก น้ำก็เริ่มแห้งแล้ว นาเฮานะ
ขาดเม็ดฝนแล้วแห้ง
ขาดเม็ดฝนน่ะมันเริ่มแห้งโลด นาดินทราย นาโนน ขาดเม็ดฝนมื้อสองมื้อแล้วก็แม่น เตรียมโตแห้งโลดแล้ว นาโนนนะ คือนาลุบนาทามเขาเจ้าเด้
เขาไปงานทามเดือนหนึ่งยังบ่บกหรอก
ดูดีเนาะ
พัฒนาหน้าเขาดี
ฮะ ลุงกลับมา นกเอี้ยงเจ้าอ๋อเลยเนาะ
เนี่ยเนาะ อยากเล่าเลย แต่ว่าวันศิลป์นี่สิตัดลิ้น
เอี้ยงน้อย
ยังบ่เว้าบ่แจ้ง
พ่อแม่ก็เลี้ยงนกเอี้ยงพี่น้องเอ้ย <laughs> มีนกเอี้ยงน้อยเพิ่นก็เลย
กำลังออก
จะอีกอีกออกออกอีกอีกออกเนี่ย
หนูน้อยอยากได้ แต่เขาก็เสียงมันนั่นตกลงแต่ห้างมันน่ะ เขาละคุบได้แล้วเอามาให้
ก็เลยเลี้ยง
เลยเลี้ยงไว้ให้ เกลือฮะก่อนนะ มันบ่ครบฮะก็ยากนะ
ไหนเนาะ
เลยนะ บ่ครบดอกว่ะ บ่เห็นน้องลุงเพิ่นละมันยุ่มเพิ่น
บ่ถือกันแล้วแท้ๆ
เพิ่นละย้าน
คันผู้ใดมันบ่ถือชะตานี่ โอ้ย ใกล้ก็บ่ได้
ยุ่มบ่
ซบมันจอดอยู่แล้ว ซบแหลมๆ มันจิกบาดกูแล้ว แซ่บคือเก่า
เป็นเทื่อคือว่ายาก ยากฟังมัน
เว้านะบ่ ขอบใจหลายๆ พี่น้อง สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนที่ติดตาม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แน่เด้อพี่น้อง กดติดตามเนาะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเฮา อยู่ดีมีแฮงพี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คน ขอให้อายุมั่นขวัญยืน อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำบายดี
รวยๆ เด้อ